เอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห แม่งเสียงนาฬิกาปลุก ให้ตายเถอะ กูขอนอนต่ออีก5 นาทีแล้วกัน
5 minutes later. A few moments later.
Skibidi dop dop yes yes โอ้ อัปเดตมาตั้งแต่ตอนไหนอะนะ โอ้ยผมเพิ่งจะรู้เมื่อกี้เลยนะมันอัปเดตมานานหรือยัง รู้แต่ว่านะครับผมในอัปเดตครั้งนี้เนี่ย มันมากับ7 toilet เลยทุกคน โอ้ยเดี๋ยวนะ แม่งมาตั้งแต่วันที่ 4 แล้วเหรอ นี่มันจะมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมมันมีกล่อง 2 กล่องเลย แล้วก็จะมีตัวละครใหม่ด้วยนี่ไง เอ้ากูเล็กจะกดซื้อเลย แล้วก็มี godly ตัวใหม่ด้วยนะครับทุกคนกูอยากได้มาก แล้วก็จะมีตัว uncommon ตัวใหม่ตัวนี้ แล้วก็มีตัวอะไรอีกวะ เอาไงก็มี 2 ตัวนี้ด้วยนะครับผมที่มาใหม่ และจริงๆเนี่ยมันจะมีตัวพัดลมด้วยนะครับผมตัวพัดลมมันจะอยู่ตรงนี้นี่โอ้เดี๋ยวนะ100กว่าแล้ว อันนี้ 20 นะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว Titan Fan Man น่าจะเป็นตัวที่ดีมากที่สุดเลยนะครับผมตีเป็น AOE นะครับ แต่ว่านะฮะผมเนี่ยมีกล่องอันนี้อยู่ 2 กล่องซึ่งกูไปซื้อมา มาดูกันว่ากูจะเปิดได้ godly หรือเปล่า แล้วก็จะมีกล่องที่เปิดและได้พัดลมเนี่ย มันก็จะเป็นกล่องนี้กูซื้อเลย เรียบร้อยตังกูหมดนะครับผม แล้วเริ่มเปิดจากกล่องไหนกันก่อนดีวะ ผมคิดว่านะครับผมเราควรที่จะเริ่มเปิดจากกล่องนี้ เพราะว่ากล่องนี้เนี่ยมันเป็นกล่องที่ เอาง่ายๆก็คือมันจะมีตัวแบบตัวกลางๆ ถ้าได้กลางๆมานี่คือดีเลย เปิดมาปุ๊บ เอ็งเห็นอะไรป่ะ ไหนวะ นั่นไง Lawa Bux บริการระบบกด game pass สุดคุ้มในราคา rate 6 ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือเพจ Anime Defender อ๋ออย่าลืมไก่ตัน Blox Fruits ที่โคตรเฟี้ยวด้วยล่ะ แถมยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 3 join group 15 วันแล้วซื้อได้ตลอดเลยนะจ๊ะ ลิงก์ Lawa Bux อยู่ใต้ล่างคลิป พัดลมบั้ม Fan Man ธรรมดา ให้ตายเซ่เราเกลือครับทุกคนผมไม่ได้ตัวนี้มา แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูซื้อเอา เพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะถูกอยู่ขายถูกอยู่ในท้องตลาด เปิดปึ้ม โอ้โหแม่งเกลือครับทุกคน คือไอ้กล่องนี้นะครับผมมันจะมีอยู่แค่ 2 ตัวเท่านั้น เป็นตัว godly กับตัว uncommon ตัว uncommon แม่งเยอะมาก godly แม่งน้อยสุดๆ มา 0.05 ที่กูจะได้ godly กูจะได้ไหมไม่ได้ครับผมโอเคไม่ต้องลุ้นอะไรเลย นี่เดี๋ยวกูซื้อไอ้ตัวนี้ด้วยแต่จริงๆอ่ะผมเคยเห็นขายอยู่นะครับผมอยู่ที่ 80 เดี๋ยวผมลองหาดูในเซิร์ฟนี้ไอ้นี่มันมีตัวใหม่ตัวนี้ด้วย oh my god มีคนซื้อตัวละครผมดังนั้น gem กูจะเพิ่มขึ้นมา แต่ไม่เป็นไรกูไม่เปิดแล้วเว้ย กูเอาแบบการันตีแล้วนี่100นะครับผม มันก็โอเคพอได้ซื้อแม่งเลย และตัวใหม่ตัวนี้ โอ้โห1,800เลยเหรอพี่ อยากได้นะ อยากได้เอามารีวิวมัน splash ด้วย กูชอบอะไรที่มันเป็น splash splash เว้ย แต่ว่ามันตีcooldown เท่าไหร่วะ โอ้1วิแล้วก็ 0.2 เฮ้ยมึงเลิกหายดิแม่ง ส่วนไอตัวนั้นนะครับผมไอตัวนั้นที่ผมอยากได้อะมันจะต้องซื้อตรงนี้เว้ย399 โอ้กูอยากได้เหลือเกินแล้วเราก็จะเล่นแบบเท่าที่กูมีแล้วกันนะครับผมได้ตัวมาก็จะเป็นพวก Fan Man อะไรพวกนี้ไอตัวนี้กูก็ไปหาซื้อมา นี่ Fan Man ใส่ Fan Man เข้ามาด้วยเออจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมกูอยากได้มาก อยากได้มาให้ทุกคนดู นี่500โอเคกูเจอพอดีขายถูกสุดนะครับผมก็จะเป็น500นะครับเท่าที่ผมเจออ่ะไม่ต้องเอาดีเจเอาตัวนั่นมาด้วยละกัน เพราะว่ามันเป็นตัวแบบแบกต้นเกมไงโอ้ได้มาอีกกล่องครับทุกคนแม่งแจกทุกๆชั่วโมงเหรอโอ้โคตรเจ๋งอ่ะอันนี้ผมเพิ่งรู้เลยอันไหนกล่องกู กูคิดว่า <laughs> นั่นแหละไอตัวเกลือๆนี่แหละของกูโอเคผมจะเล่นในด่านนี้นะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อด่านนี้กันนะจ๊ะอีรอดไหมเนี่ยมันจะรอดคล้ายๆกับคิวปิกไหมไอตัวนี้ตีเป็นโอ้ splash กับ AOE โอ้โหโคตรดีอุ้ยแบกต้นเกมได้ดีเลยมั้งเนี่ยวางต่อเลยนะครับผมอุ้ยกูชอบมากๆโอ้เริ่มชอบแล้วรู้สึกคิดถูกนะครับผมที่หยิบไอตัวนี้มาอัพวงด้วยอ้าวทำไมวงกลายสีฟ้าคืออะไรอ่ะมันจะทำอะไรได้มันจะช็อตอะไรกันเหรอและนี่มันถือไม้อะไรอ๋อมันถือเป็นพลุถือว่าเป็น2วิที่ยังแบกไหวอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรอตังแล้วก็ค่อยอัพอีกทีหนึ่งแต่นี่มันตี damage เท่าไหร่ละโอ้อัพไปขั้นเดียวนะครับผมตี damage อยู่ที่ 1,400 ผมอยากอัพไอตัวนี้มากเลยนะแต่ว่ากูต้องอัพตัวฟาร์มเงินก่อนเว้ยแล้วอันนี้มาอ่านสเปคคร่าวๆนะครับผมไอตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น damage อยู่ที่ 2,000 ตอนเริ่มวางตี 0.5 วินาทีซึ่งวงมันจะอยู่ประมาณไหน โอ้ประมาณนี้นะครับผมส่วนนี้ก็ตีเฉยๆ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 2,000 max สุด 9,000 ว่ะส่วนตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น AOE เริ่มต้นวาง What <laughs> damage เริ่มต้นอยู่ที่ 325 สูงสุดอยู่ที่ 11,000 ตี 0.5 วินาที เอาง่ายๆตัวที่ว้าวสุดๆนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นี่แหละเดี๋ยวกูทำคลิปเสร็จนะครับผมกูจะขายแม่งทิ้งไอ้2ตัวนี้เพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยและวงสีฟ้านี่มันคืออะไรวะอ๋อใช่มันมี splash นี่หว่าน่าจะเป็นวง splash มันนะครับทุกคนอ๋อตัวนี้อัพเต็มแล้วด้วยเดี๋ยวกูเริ่มวางตัวนี้ก่อนเลยละกันมาฉีดมันโจมตีเร็วอยู่นะครับผม 0.5 เอ้ยอัพน้อยด้วยนะเดี๋ยวเริ่มวางตัวนี้เพิ่มเลยดีไหมอ่ะฮะทำไม มันอะไรวะดูเหมือนไม่ค่อยตรงปกเลยอะหรือว่าต้องอัพให้เต็มก่อนวะกูตกใจเลยเมื่อกี้แม่งโผล่มาเป็นหัวโล้นๆหน้าแบบหน้าหล่ออ๋อมันจะใช้เป็นการแทง เดี๋ยวเปลี่ยนตำแหน่งวางก่อนวงค่อนข้างเล็กนะครับผมต้องอาศัยในการอัพเอาโอ้ยยิงเป็นเลเซอร์อ๋อมีทั้งเลเซอร์และโจมตีแบบตีธรรมดาด้วยเอ้ยโคตรเจ๋งไอตัวนี้นี่ก็ฉีดแบบชิวๆจัดเราอัพตัวฟาร์มเงินใกล้จะ max แล้วใกล้จะได้ที่เราจะวางได้ครบทุกตัวแล้วก็อัพแบบครบทุกตัวเดี๋ยวเราลองอัพไปตัวนี้หน่อยแล้วกันนะครับผมมันอาจจะมี2วงเหมือนในตัวนี้ก็ได้นะลองอัพดู โอ้วงใหญ่มากเพิ่มขึ้นยังผ่านไปได้แบบชิวๆนะครับผมไอตัวพวกนี้นี่แบกได้โคตรง่ายยิ่งไอตัวพูด้วยแล้วผมชอบมากมันทั้งตีทะลุแล้วมันก็ตีเป็นแบบ splash ด้วยแถมบวกกับ AOE อีกคือมันเป็นตัวที่ uncommon ที่แบบ what ใครนะครับผมที่กำลังหาตัวแบกต้นเกมผมแนะนำตัวนี้แบบสุดๆเลยนะผมอวยมันมากๆโอ้จะไหวหรือเปล่าครับเนี่ยไม่ไหวกูก็ไม่รู้แล้วล่ะโอเคอัพเพิ่ม ไอ้นี่ นี่มันตีวงหนึ่งวงแล้วก็ตี2วงเท่ากับว่ามันจะทำ2 damage แต่ว่ากูวางมันใกล้เกินไป มันก็เลยไม่ได้ใช้เลยนะครับผมไอ้แง่งด้านหลังแม่งเนี่ยกูเริ่มมองแล้วว่ามันอัพแพงใช้เงินตั้ง10,000แต่ว่ามันอัพกี่ขั้นก็ไม่รู้นะครับผมอาจจะขั้นสุดท้ายเลยก็ได้อ๋อขั้นสุดท้ายนะครับผมเพราะว่า damage มันสูงสุดที่ 9,000 ขั้นสุดท้ายละส่วนตัวนี้ใช้ตั้ง 12,000 แล้วก็น่าจะขั้นสุดท้ายแล้วด้วยเหมือนกันโอเคก็ยังถือว่าไม่ใช้เงินเยอะมากมายฟึบโอเค เรียบร้อยมันก็จะตีธรรมดาได้ด้วยถึงแม้มันจะตีเป็นแบบว่าตัวใครตัวมันอะไรอย่างเงี้ยไม่มี AOE หรือว่า splash แต่ว่ามันก็ตีเร็วนะครับทุกคนแถม damage ก็เยอะด้วยก็โอเคละมั้งโอ้ยตี3วงเลยเหรอ อย่าบอกนะว่าตี3วงเหรอ ว้าวเดี๋ยววางตัวพัดลมด้วยตัวพัดลมวงสูงสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่40โอเคจะได้วางประมาณนี้ ตัวมันเล็กจังเลยอ่ะ ไม่เหมือนไอตัวครั้งก่อนนะครับผมที่มันเป็น Toxic Cameraman อะไรอย่างนั้นอะเรียบร้อยนะครับผมมี2วงแล้วซึ่งไอตัวนี้มันเนี่ยมันตี AOE อีกวงหนึ่งไม่แน่ใจว่ะมันทำอะไรได้วะ อีกวงนึงน่าจะเป็นวงของ AOE มั้งเนี่ยมันมี2วงไว้ทุกคนอีกวงนึงไม่แน่ใจนะครับผมว่าทำอะไรได้โอ้แต่วงแม่งใหญ่มากใครรู้นะครับผมว่าอีกวงนึงเนี่ยมันทำอะไรได้ก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับแต่มันวางถูกนะครับผมวางแค่400เองถือเป็นตัวที่คุ้มค่านะครับผมหาละตัวราคาถูกๆแล้วก็ซื้อมาเลยก็ได้ไม่ต้องไปเปิดกล่องหรอกหลังจากที่ลองเล่นมาจนถึง wave ที่27นะครับผมแนะนำตัวไหนสุดรู้ไหมแนะนำตัวนี้สุด แถมกล่องหาง่ายด้วยกล่องมันราคาอยู่ที่ประมาณ20 gem ที่ผมเคยเจอแบบถูกสุดนะครับผม20 gem เนี่ยมันอัพแค่2ขั้นเองโอเคถือว่าโอเคนะอันนี้ก็รู้สึกว่าอ๋อ4ขั้นนะครับผมอัพอยู่ที่4ขั้นแหมอัพถูกเกินไปอ่ะอย่างนี้แม่งก็ไม่รู้สึกท้าทายเลยอ่ะเสียดายนะครับผมที่ผมหาตัวแบบ god เทพๆมาไม่ได้ดวงเปิดกล่องก็ไม่ค่อยจะมีนะครับแถม Robux กับ gem กูก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ผมก็เลยหาตัวพวกนี้มาได้แค่เท่านี้อ่ะตอนแรก gem ผมมีประมาณ 1,500 เลยนะเว้ยแล้วก็ขายออกไปประมาณ2ตัวเพิ่มมาอีกก็จะมีอ้าวเดี๋ยวนะกูมี 1,900 ทำไมกูไม่ซื้อไอ้ตัวนั้นมาวะโทษทีลืมนึกคิดนะครับผมกูอาจจะซื้อไอ้ตัวนั้นมาน่าจะเจ๋งมากกว่านี้อีกไม่เป็นไรก็เก็บ gem ใหม่เว้ยแต่ตัวพัดลมข้อดีของมันเลยก็คือมันมีอันเนี้ย push distance การผลักระยะทางคืออะไรไม่เข้าใจคือมันจะดันมอนพวกนี้ไปเหรอ ใช่ปะ เออใช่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 เนี่ยมันขยับถอยหลังมาเว้ย อ๋อดังนั้นนะครับผมรู้แล้วว่าวงสีแดงเนี่ยคืออะไรมันจะเป็นไว้สำหรับวงผลัก เอ้ยไม่เลวนะเว้ยถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้วางถูกด้วยนะครับเนี่ยมันจะมีผลักไปหน่อยนึงเนี่ยถอยอย่างต่อเนื่องตัวไหนที่แบบเร็วๆโอ้ยถ้าสมมติบวกกับ slow ด้วยผมคิดว่าเป็น combo ที่ดีมากๆวางตัวนี้ต่อดีกว่าผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยแหละ the แบกของเราแล้วมันโจมตีน้อยดิส่วนตัวนี้ผมจะวางเพื่อใช้ skill ของมันโอ้ลำแสงกูชอบมากเลยอ่ะแม่งสวยสุดๆเลยทุกคนลำแสงสีฟ้าแล้วก็ลำแสงสีแดงผสมกันได้อย่างลงตัวแต่ว่า skill ผลักนะครับผมแม่งก็ผลักได้น้อยว่ะมันต้องบวกกับคู่ slow ไม่ก็ตัวแบบ ไม่แน่ใจว่ามันบวกกับไอตัวหยุดเวลาได้หรือเปล่านะถ้าบวกกับตัวหยุดเวลาได้โคตรเจ๋งเรียบร้อยกูวางครบแล้วนะครับผม15 unit กูควรขายตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันตัวที่กูอวยมากที่สุดอะแต่ว่ามันเป็นตัวต้นเกมไว้ดังนั้นก็ขายทิ้งไปเถอะ damage มันไม่ได้เยอะมาก เอาตัว damage เยอะๆมาดีกว่า อันนี้แม่งเหมือนเป็นแบบเซ็ตคนถูกเว้ย ถูกกันทั้งนั้นเลยนะไอ้ตัวนี้ก็100 gem ผมซื้อมา อันนี้500อันนี้รู้สึกว่าจะ600มั้ง เซ็ตคนถูกครับ ส่วนตัวนี้แม่งก็20 gem นะครับ กูเปิดกล่องมาได้ จริงๆผมไปซื้อมาก่อนที่จะเปิดกล่องอีกคือ2 gem กูซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ แล้วเราวางตัวแฟนแมน วางแบบครบสุดๆ วางก่อนที่เกมจะจบอะทุกคนและตังค์กูยังเหลืออีกตั้ง 20,000 คือตัวพวกนี้นะผมแม่งวางถูกเกินอะโอ้ไม่นะ โอเครอดอยู่นู้นมันจะหลุดมาแบบถึงตรงนี้เลยเว้ย เดี๋ยวระบบมันจะเสียนะครับผมถ้ามันหลุดไปไกลเกิน ชีส ชีส เอ้ยตัวแตกนี่แม่งวางไข่พวกลูกออกเต็มเลย ไอ้พวกนี้นี่แม่งหน้าใหม่เหรอวะ กูไม่เคยเห็นเจอนะเว้ยไอ้หน้าโทรเนี่ย จะรอดหรือไม่ จะรอดหรือเปล่า ขี่หัวกันไปนะครับ โอ้โห เลือดแม่งเยอะมาก ชิบหายแล้วบอสแม่งยังไม่โดนโจมตีด้วย แต่ว่ามันโดนบอสมันโดน AOE ของไอ้เจ้าตัวพัดลมอยู่ ตายสักทีเถอะ เริ่มหลุดไกลแล้ว กูว่าไม่น่าใช่ละ หลุดไกลเกิน โอ้แย่แล้วทุกคน เราขายตัวพัดลมไปหนึ่งตัว แล้วเราก็วางตัวนี้เพิ่มเข้ามา อย่าบังกู โอ้โห แม่งขี่หัวอีก โอเคก็ยังดีนะ ผมเป็นการถ่วงเวลาอีกแบบนึง กูจะคลิกอัพตัวครับพี่ เคแม่งขี่หัวหมดเลย ไอ้พวกนี้โจมตีไม่ได้แล้ว ขายทิ้ง แล้วมาวางใหม่ โอ้ my god ทุกคน โอ้แย่แล้ว มันไม่สามารถที่จะจบได้เพียงแค่วางตรงนั้น นี่คือนักความตื่นเต้นของการเอาเซตคนจนมาเล่นปึ๊บรอดไหมจ๊ะ รอดไหมจ๊ะ รอดเนาะ โอเครอด กูดูว่ากูจะไม่รอดแล้ว แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับผม กูมาปุ๊บกูจะขายตัวนี้ทิ้งเลย เพราะกูรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นสุดๆ กูขายเอากำไรด้วย อันนี้กูซื้อมา600นะครับผมดังนั้นกูจะขายอยู่ที่800ไปเลย แล้วก็จะมีตัวพวกนี้ขายทิ้งดีไหม ไอ้ตัวพวกนี้น่าขายทิ้งมากๆ เพราะกูรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยเว้ย ไม่อยากเก็บเอาไว้ มีแค่ตัว firework อะที่เก็บได้ นี่ขายสัก20ไป ขายเอาทุนคืนนะครับไว้เรียบร้อยมีคนซื้อของกูด้วยไหนตอนนี้ตัวนั้นมันขายเท่าไหร่แล้ววะ 1,800นะครับผมยังอยู่ที่1,800เหมือนเดิม โอเคนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมกับการมาเล่นอีเวนต์ในครั้งนี้ถึงแม้กูจะหาตัวดีๆตัวโหดมาให้ทุกคนดูไม่ได้เลยก็ตาม แต่ว่ากูก็ดีใจอ่ะที่กูทุ่มเงิน1,500นะครับผมซื้อไอ้ตัวพวกนั้นมานะครับสำหรับในครั้งนี้ไปก่อน see you ใหม่ครั้งหน้า see you again นะจ๊ะ